สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเกรซในช่วงชี้ทางรวยด้วยบริษัทรับออกแบบและสร้างบ้านนะคะ ตอนนี้เกรซกำลังจะมาตรวจหน้างานค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ เรามาพร้อมกับฝนกันเลยทีเดียวค่ะ เราพาไปดูบรรยากาศหน้างานกันนะคะ เดินฝ่าฝนกันไปเลย หันกลับกล้องไปนิดนึงค่ะนี่ค่ะ เป็นการทำงานของบริษัทเราถึงฝนจะตก เราก็ทำงานกันได้นะคะ เรามีอุปกรณ์ครบครันค่ะ ตอนนี้รถเฮียบของเรานะคะกำลังยกเรื่องของวัสดุค่ะ เรื่องของตัวทรายขึ้นไปชั้น 2 นะคะ เพื่อไปทำการก่อผนังนั่นเองนะคะ ถึงฝนจะตกทีมงานก็ทำงานได้ เพราะว่าเราวางแผนไว้แล้วว่าวันไหนฝนตกนะคะ เราจะก่อแล้วก็ฉาบนะคะ แต่ถ้าวันไหนฝนไม่ตกนี่ค่ะ เราจะขึ้นไปนะคะ เรื่องของการมุงหลังคา เพราะฉะนั้นไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก ทีมงานสยามแลนด์แอนด์เฮาส์ก็สามารถทำงานได้ตลอดด้วยการวางแผนนั่นเองค่ะ นี่ค่ะทรายก็อย่างดีแล้วทรายล้างสั่งมาเรียบร้อยนะคะ ตัวหลังคาก็รอเรื่องของการใส่แผ่นกระเบื้องเข้าไปนะคะนี่บรรยากาศการทำงานของทีมงานของเรานั่นเองค่ะ วันฝนตกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกก็อากาศจะดี แต่ว่าก็จะมีอุปสรรคกับการทำหน้างานนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยเท่านั้นไม่มาก ไม่ใช่ปัญหาของสยามแลนด์แอนด์เฮาส์ทุกอย่างเราแก้ปัญหาได้หมดค่ะ เพราะว่าเรามีการวางแผนอย่างดีนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเกรซจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในของทีมงานกันค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ